สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA Review นะครับผม และในครั้งนี้ครับ ผมก็นำเจ้า wargreymon Figure Light Standard Amplify มา review ให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้นะครับจากที่ผมดูนะมันก็คือ wargreymon ในเวอร์ชั่นปกตินั่นแหละ เพียงแต่คำว่า Amplify เนี่ยหมายถึงการเอาตัวเดิมเนี่ยของเขาเนี่ยมาทำให้มันสวยขึ้น ทำให้มันดูดีขึ้น ทำให้มันแบบอลังการมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เจ้าตัวนี้ออกมาใช่ไหม เขาก็จะมีตัวแบบปกติออกมาให้เราด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกสะสมได้เลยนะครับ และตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยใช้ได้นะครับ ทำรายละเอียดมาดีเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ต้องฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Let's go. Go. Go.
ความง่ายในการประกอบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับประกอบไม่ยากนะครับ มือใหม่หรือว่าใครที่คิดจะอยากได้ตัวนี้นะครับ และยังไม่เคยประกอบมาเลยนะครับ ก็สามารถประกอบได้ครับ เพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีรูปทรงเฉพาะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประกอบก็ไม่ค่อยซับซ้อนอะไรมากนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ น่าจะต้องระวังตรงส่วนนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนเชือกสีแดงตรงนี้นะครับ ต่างๆเลยหลายๆที่นะครับนี่ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างชิ้นเล็กนะครับ อาจจะต้องระวังหายแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยการประกอบก็คือธรรมดาครับ ทั่วๆไปนะครับ เด็กๆหรือมือใหม่สามารถประกอบได้อย่างสบายๆเลยครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ ความง่ายในการประกอบผมขอให้ ห้า ดาวครับ มาต่อกันในข้อรายละเอียดของโมเดลนะครับ สำหรับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่ารายละเอียดจะดีหรือไม่นะครับ จากที่ดูคือรายละเอียดแน่นมากสวยงามมากนะครับ แต่ละชิ้นคือแบบแยกสีแยกส่วนนะครับ ออกมาค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เดินเส้นเดินลายมาให้แบบว่าเกือบจะเป็นหุ่นยนต์แล้วอะนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สีก็ทำมาดีนะ อย่างสีเงินอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นแบบสีเงินตุ่นๆนะ เป็นสีเงินที่แบบอีกนิดนึงนี่เป็นโครเมียมแล้วอะสีดำตัวนี้ก็เป็นดำออกมุกๆนิดนึงนะครับ สีเนื้อเนี่ยเนียนมาก สีเหลืองนี่ก็ดูเนียนมากนะครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยคือผมครับ ผมของเขาเนี่ยจากที่ดูเห็นไหมฮะ มันดูมีมิติมากๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้ทั้งหมดสี่ layer นะครับ ก็มีชั้นล่าง ชั้นกลาง ชั้นตรงนี้ชั้นที่สาม แล้วแล้วก็ชั้นบนนะครับ โปะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบว่ารายละเอียดดีมาก โดยเฉพาะตรงเส้นผมเนี่ยผมชอบมากนะครับ รายละเอียดแบบ เออแบ่ง layer มาให้อะนะครับ สมกับที่เขาโฆษณาไว้เลยครับว่าใน Figure Rise Standard เนี่ยประกอบได้โดยที่ไม่ต้องทำสีแล้วก็สามารถตั้งโชว์ได้เลยนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ และที่สำคัญเลยเหมือนกับว่าเขาเอา wargreymon นะครับ ไปดีไซน์ใหม่ ให้มันดูบึกบึนแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่มันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับผมถือว่างดงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับ ออกมาแรกๆนี่คือแบบไปหาร้านไหนก็ไม่มีครับ หมดทุกร้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังพอหาซื้อได้อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะสำหรับในข้อนี้นะครับ รายละเอียดของโมเดลผมขอให้ ห้า เต็มเลยครับ มาต่อกันที่จุดขยับของโมเดลนะครับ ผมขอเริ่มที่หัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ หัวเนี่ยค่อนข้างขยับได้เยอะนะ จริงๆแล้วสามารถเงยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมขยับปีกลงนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่มันเงยหน้าได้นะ ก้มหน้า ค่อนข้างขยับได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าติดปีกข้างหลังนะ และแขนเนี่ยยกด้านข้างเนี่ย ไม่ค่อยได้นะ ได้แค่เนี้ยติดละนะครับ แล้วเวลาหมุนขึ้นนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยค่อนข้างยาวและแหลมมากนะครับ มันอาจจะไปติดกับปีกแล้วก็อาจจะหักได้นะครับ อ่ะ ก็ยกได้หมุนได้สุดนะครับ แล้วก็มีตรงส่วนหัวไหล่นะครับ สามารถ โยกออกมาแบบนี้ได้นะครับ นี่ เพิ่มการขยับของแขนมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถหมุน ตรงข้อด้านบนได้นะครับ ต้นแขนด้านบน แล้วก็หมุนตรงแขนด้านด้านล่างได้นี่ตรงนี้ แล้วก็หมุนข้อมือได้นะครับ และตรงเล็บก็สามารถ ยกขึ้นลงงอแบบนี้ได้นะครับ แขนสองข้างจะเหมือนกันนะครับ ต่อไปตัวนะครับ ตัวก็สามารถหมุนได้ ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงอกของเขาเนี่ยนะครับ มันจะยกขึ้นได้นิดนึง แล้วก็เอาลงได้นิดเดียวนะครับ ก็ไม่เยอะมากนะครับ มาที่กระโปรงด้านข้างนะครับ กระโปรงด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ เวลาขยับอาจจะต้องระวังหักนะ นี่ มันจะค่อนข้างแน่นจริงๆนะครับ แต่มันก็ขยับได้นะครับ แล้วก็ตรงขาเนี่ย เรื่องกลางหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ากระโปรงข้างค่อนข้างยาวนะครับ อ่ะก็ได้ประมาณนี้ ข้อพับ เนื่องจากว่าขาค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่ะ คอพับจะได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ ก็ถือว่า ยกได้ระดับหนึ่งนะครับ หมุนได้ไหม อ่ะ ตรงนี้หมุนได้นะครับ นี่นี่นี่มันมีจอยตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับ นี่หมุนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ตรงข้อเท้านะครับ อึ๊บนะผมขอขยับนิดนึงนะครับ อ่ะยกขึ้นได้นะครับ เอาลงได้แต่ก็ไม่เยอะมากก็ประมาณนี้ แต่ตรงเล็บตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับ ขยับได้ตรงมือเท่านั้น แล้วก็ตรงปีกของเขาด้านหลังนะครับ สามารถยกขึ้นนี่กางออกแบบนี้ได้ ซึ่งให้ part ใสมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับ จุดขยับส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่และก็มีน้ำหนักนะครับ ตรงเอวเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่นมากนะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องคอยระวังดีๆนะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ จุดขยับของโมเดลเนี่ย ผมขอให้สี่ดาวแล้วกันครับ มาต่อกันในข้อความแข็งแรงของโมเดลนะครับ สิ่งที่ผมเห็นและสังเกตได้เลยก็คือตรงช่วงเอว อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ คือเอวเขาค่อนข้างหลวมมากๆ เนื่องจากว่าตัวเขาแบบใหญ่แล้วก็หนักอะสำหรับผมนี่ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะ อ่ะ ตรงนี้แหละที่ผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ และส่วนอื่นนะครับ ก็จะมีตรงช่วง เกราะของปีกนะครับ เนี่ย ตรงช่วงเกราะต่างๆแบบเนี้ยนะครับ มันจะค่อนข้างหลุดง่ายเพราะฉะนั้นเวลาประกอบหรือจัดท่าทางนะครับ อาจจะต้องค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าถ้าหักมาเนี่ยไม่คุ้มแน่นอน และส่วนที่เหลือนะ ผมกำลังดูว่ามีตรงไหนบ้างที่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จากที่ดูแล้วเนี่ย ก็ทุกส่วนดูโอเคหมด ยกเว้นตรงเอวนี่แหละนะครับ มันอ่อนมากอ่อนจริงๆนะครับ คือถ้าตั้งให้ยืนเฉยๆเนี่ยยืนได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเริ่มขยับเนี่ยจะแบบโอ้โห ตัวกับขานี่จะหลุดออกจากกันให้ได้เลยนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ ความแข็งแรงของโมเดลเนี่ย ผมขอให้สี่ดาวแล้วกันครับ มาต่อกันในข้อสุดท้ายนะครับ ความคุ้มค่าของโมเดลนะครับสำหรับตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับ สิ่งที่ได้ก็คืออยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดที่อยู่ในกล่องและในแผงนะครับ อ่าไม่มี option เสริมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้จบเลย ราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ก็ลองเลือกกันดูว่าถูกใจร้านไหนนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ Toy Next Door ครับ ร้านนี้พ่อค้าใจดีแล้วก็ราคาย่อมเยาแน่นอนครับสำหรับผมนะ จากที่ได้มาเนี่ย และดูดูรวมๆทั้งหมดในราคาประมาณนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าเขาทำออกมาสวยมาก จุดขยับเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีมากนะครับ เนื่องด้วยเกราะของเขามันแบบใหญ่อะนะครับ มันเกราะมันใหญ่ไปหมดเลยนะครับ มันแบบดูติดขัดไปหมดนะครับ แต่ขยับได้ไหมมันก็ขยับได้ มีปัญหาจัดท่าจัดทางอะไรได้นะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ ความคุ้มค่าของโมเดลเนี่ย ผมขอให้ ห้า เต็มแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ คลิป TOYPLA อื่นๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับ รวมถึงสามารถพูดคุยกันได้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ใครที่กดแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ และสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็คงต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ